อ้าวโอเคครับ วันนี้มาเจอกับผมผม LEO GGEZ นะครับ วันนี้เราจะมาทำคลิปสอนหา NPC จุดลับทั้งหมดนะครับ โอเค มา มาเริ่มกันเลย มาเริ่มที่ไอ้บอสหาดอกไม้นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดู เนี่ยตรงนี้ครับ ขึ้นรูปให้ดูก็คือบอสหาดอกไม้ตัวนี้ครับ นี่นะครับ บอสหาดอกไม้ตัวนี้ครับ นี่บอสหาดอกไม้ขึ้นรูปมานะ เป็นบอสหาดอกไม้ครับ อ่า โอเค ซึ่งสิ่งที่เราจะได้มาคือหมวกที่ทำจากดอกไม้ ซึ่งมันบวก buff ก็คือบวกสิบเลือด บวกสิบเปอร์เซ็นต์เลือด แล้วก็บวกห้า stamina โอเค บวกสิบเลือดห้าสิบเก้าก็ตามไม่เลยนะมันจะเกิดตรงจุดเนี้ย ตามในรูปเลย มันจะเกิดในจุดเนี้ยครับ เนี่ยตรงนี้เลย จุดนี้ที่เหมือนที่ผมยืนอะนะ เออ แล้วก็มันมีสองจุดนะ หน้าที่ผมเห็นมันเหมือนเกิดสองจุด มันจะอยู่ตรงนี้ด้วย นี่ครับ จุดประมาณนี้ ไม่ก็ไม่ก็ยืนอยู่ตรงเนี้ย มันจะยืนอยู่มุมๆตรงเนี้ย โอเค ส่วนดอกไม้อยู่ตำแหน่งไหนบ้าง มันก็อยู่ตำแหน่งเดิมๆครับ เนี่ยอยู่ตำแหน่งนี้หน้าห้าง ตรงนี้หนึ่งนะ ตรงนี้หนึ่ง แล้วก็ตรงไหนสองอ่ะอ่าตรงนี้สอง ตรงนี้สอง สาม สามอยู่ตรงเนี้ย สามแค่ปักลงเฉยๆนะ มันอยู่ใกล้ๆกันเลย สามดอกเนี่ย ง่ายๆ quest นี้ ต่อไปเป็น quest อืม ต่อไปเป็น quest หาหน้ากาก หน้ากากกระต่าย นี่บอสตัวนี้นะ เอ็น พี ซี ตัวนี้นะ มันก็จะเป็นได้เป็นได้หน้ากากกระต่ายครับนี่ บวกสิบ stamina บวกห้าสิบ speed เลยนะ นี่จะได้วิ่งเร็วๆเลย อ่ะ ซึ่งอยู่ไหนเหรอ มันจะอยู่ตรงนี้ มันจะอยู่หลังคาเฟ่กูนนะ แค่ที่เดียว มันเกิดแค่จุดเดียว นี่นะครับ มันจะเกิดตรงเนี้ย ซึ่งเวลาเกิดของมันคือทุกๆหนึ่งชั่วโมงนะครับ โอกาสเกิดประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ส่วนไอตัวดอกไม้เกิดประมาณทุกๆสี่สิบห้านาที โอกาส spawn เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ลืมบอก โอเค หน้ากากกระต่าย โอกาสมาก็นานอยู่ โอกาสเกิดก็ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ อ่ะ เอาไป เอ็น พี ซี ตัวที่สาม มันจะเกิดอยู่บนเนี้ย สูงๆเลย มันเกิดอยู่บนสูงๆเลย ตกตก โอ้ ตกเลย ไม่ดีไม่ดีนะ ไม่ดีไม่ดี มันตกอะ รีบไปหน่อย โทษทีนะครับ อ่ะ โอเค นี่นะครับ มันจะอยู่ตรงนี้นะ นะ มันจะยืนอยู่ตรงเนี้ยนะ มันจะยืนอยู่ตรงเนี้ย ยืนอยู่ตรงประมาณประมาณเนี้ย เนี่ย ซึ่งเดี๋ยวจะให้ดูหน้าตามัน นี่นะครับ มันก็จะยืนอยู่ประมาณนี้เลย เนี่ยครับ มันจะยืนอยู่ประมาณนี้เลย นี่ ยืนอย่างนี้เลยนะ ซึ่งมันจะเกิดทุกๆสามสิบนาทีนะ เหมือนโอกาส spawn ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอกาส spawn ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ ซึ่งมันจะเป็นหน้ากากอีกานะครับ ซึ่งผมก็ยังไม่ได้นะ มันจะให้ไปตีไอ อันนี้ต้องเป็นคนแบบอยู่ด่านเป็นฟาร์มเดียด่านสุดท้ายนะ ซึ่งเป็น ซี ซี จี ตัวด่านสุดท้ายเลยตรงนั้นนะที่เป็น mark เหลืองๆตรงนั้นนะ นั่นแหละ ด่านสุดท้าย ก็คือมันจะเป็น quest นี้ยากหน่อย ส่วนไอ้ quest พวกนั้นก็ง่ายๆครับ ไอ้สอง quest แรก ไอ้สอง เอ็น พี ซี ตัวแรกง่ายๆ วิวไหนก็ทำได้ เอาปะ ตัวสุดท้าย ตัว มิสลี Mythic Legendary คือ อาริมะคนดีของเรานั่นเองนะครับ อาริมะ ซึ่งเราเราจะได้แว่นอาริมะนะ ผมก็ได้มาแล้วนะ เนี่ยแว่นอาริมะครับ เนี่ยบวกค่า stamina โคตรโกงเลยครับ บวกสามสิบเลือด บวกห้าสิบ speed บวกห้าสิบ damage โคตรโกง ต้องรีบๆมาหาทำหาใส่กัน นี่ครับเขาก็ พี วี พี กันดูเดือดกัน ประมาณนี้ อ่ะ แล้วก็ เนาะ ส่วนแว่นอาริมะ วิธีหาอยู่ไหน หรือว่าวิธีทำอยู่ไหน ซึ่งจุดเกิดมันอยู่ตรงนี้ครับ ประมาณนี้ครับ จุดเกิดมันอยู่ตรง นะจุดเกิดมันอยู่ตรงนี้ครับ จุดเกิดมันอยู่ตรงนี้ เนี่ย มันจะยืนอยู่ตรงนี้อะไรเนี่ยมันมาไม่รู้มั้งมันจะยืนอยู่หน้าหน้าประตู arena นะ ซึ่งมันจะเกิดทุกๆสองชั่วโมง ถ้าจำไม่ผิด อ่า ใช่จริงด้วย จะเกิดทุกๆสองชั่วโมงนะครับ ตรงเนี้ยมันจะเกิดทุกๆสองชั่วโมงอะ โอกาสเกิดสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้ย น้อยนะ ก็คือภารกิจก็คือมันจะให้เราฆ่าคนใน arena สองคนนะครับ ต้องใน arena นะ แบบวิธีเข้าใช่ไหม บางคนเผื่อยังไม่รู้นะ เผื่อบางคนเนี่ย เออ ทำไมมันเข้าไม่ได้ เอาตัวเข้าไปแล้วอ่ะ เออ ซึ่งเราต้องกดที่ประตูนะ เนี่ย ถ้าเล่นในมือถือนะ เอานิ้วกดที่ เอาเนี่ย มือกดที่ประตูก็จะได้ เดี๋ยวเวลาออกก็กดเหมือนเดิม ส่วนคนเล่นในคอมน่าจะกดคลิกนะ โอเค มา ซึ่งภารกิจก็คือแบบมัน มันน่า มันน่าจะไม่นับนะครับ เวลเท่าไหร่ก็ได้นะ เรามาตีคนเวลหนึ่งมันก็นับนะ มันนับทุกเลเวลเลย ตี ตีคนเวลไหนก็ได้ แค่เป็นขอให้เป็นคนก็พอที่ไม่ใช่ เอ็น พี ซี อ่ะ มันก็จะได้ละ แค่ฆ่าสองคนก็จะได้ละ แว่นอาริมะ อืม ประมาณนี้นะครับ หรือเราแบบจะไปหาแบบแบบสมมติอาริมะเกิดคนในเซิร์ฟเขาก็จะสามัคคีนะครับแบบแบบช่วยตีกันอะไรหาคนตีกันอะไรเงี้ยอาจมีเยอะนะ ว่าคนส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้ไม่มีแว่นอาริมะใส่กันเพราะมันเกิดยากอยู่ โอเค ถ้าเกิดถ้าเกิดทุกคนเจอแว่นอาริมะก็แบบรีบๆไปทำ quest กันนะ แว่นสุดโกง แว่นอาริมะสุดเท่นะครับผม อ่ะ คลิปก็ประมาณนี้นะครับ แค่มาอัปเดตมาสอนหา เอ็น พี ซี อะไรเฉยๆ ประมาณนี้ครับ เอ็น พี ซี อ่ะ ขอเพิ่มเติมหน่อยแล้วกัน สำหรับผู้เล่นใหม่ๆ ที่ยังไม่รู้ คือเห็นไหมในห้างมาสิบสินค้าได้ไหมครับ น่ะ quest น่ะ เรากดแท็กเข้าไป มันจะเป็น quest ซึ่ง quest นะมันมีโอกาส refund แล้วออกมาเป็น legend นะ quest legend อะ ซึ่ง quest legend มันจะได้ legend กาชา ส่วน quest rare จะได้ rare กาชา ซึ่งพวกกาชาพวกเนี้ย ผมแนะนำให้ทำแล้วเอาไปเปิด เพราะมันมีโอกาสได้ผ้าคลุมดำ ผมยังผมก็ยังไม่มีนะ เพราะมันก็เปิดยาก โอกาสเปิดยาก เพราะ quest legend ไม่ค่อยมาเท่าไหร่ ก็คือมันเป็นผ้าคลุมดำอะครับที่ใส่มัน โอ พี อยู่นะผ้าคลุมดำ โอ พี อยู่ ซึ่งก็อยากให้ให้มีกันอยู่ เพราะว่าค่าว่าค่าพลังผมก็ยังไม่แน่ชัด เพราะผมยังไม่ได้ครอบครองมานะ อ่ะ เดี๋ยวถ้าเกิดผมได้เมื่อไหร่ผมก็จะมาทำคลิปอัปเดตนะ อันนี้ก็มาทำอัปเดตก็แค่เวลตันเฉยๆ ไม่มีอะไรมาก แล้วก็อาวุธใหม่นะครับ อาวุธที่โหดที่สุดของ ซี ซี จี โอเค ไม่มีอะไรมาก แค่นี้แหละ ไม่มีอะไรละ เดี๋ยวรอ เดี๋ยวรอ ถ้าเกิดเขาแจกโค้ด เมื่อเกิดมีโค้ดเมื่อไหร่ผมจะมาแจกทุกคนนะครับ แล้วก่อนนะครับ จบคลิปแค่นี้ครับ แล้วก่อนนะครับ ไว้เจอกับ LEO GGEZ ในรอบหน้าครับ บ๊ายบาย ขอบคุณที่มาดูนะครับผม